มันสองเดือน เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันสองเดือนเต็มพี่น้องสองเดือนกับหนึ่งวันพี่น้อง เห็นบ่ลำมันใหญ่เติบเด้เบิ่งนิ้วชี้บ่ต้องใหญ่เด้อ เห็นบ่ สองเดือนเต็มพี่น้องหรือสองเดือนหนึ่งวันนั่นเอง ให้เบิ่งเต็มสวนเลยปีนี้มาเอ้ยปีนี้มันมาเต็มพี่น้อง ปีนี้เขียวงามเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องใหญ่ไอ้ว่านปุ๋ยเมื่อวันซืนน่ะพี่น้องเอ้ยอืม เขียวงามเลยพี่น้องเอ้ย มันสองเดือนเต็มเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องใหญ่สิลองเฮ็ดเบิ่งตามสูตรพี่น้องว่าสิเป็นอย่างไรอืม ก่อนเข้าฮับเข้าชมก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ยกดติดตามและกดบักกระดิ่งพี่น้องเอ้ยกดคำว่าทั้งหมดนะพี่น้องเด้อเวลาอัปโหลดคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนสั่นดอกว่ามันสองเดือนเต็มพี่น้องเอ้ยเขียวฉ่ำเลยพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ สองเดือนเต็มเลยลำใหญ่เด้อพี่น้องลำเส้านิ้วโป้งไว้เด้อพี่น้องเอ้ย อืม มากับพ่นแรงพี่น้องเออพ่น <laughs> ช่วงเดือนเมษาเนี่ยปื๊ดพี่น้องเอ้ย อืมตกมาเดือนพฤษภามีฝนพี่น้องเอ้ย อืม <laughs> ก็เห็นบ่พี่น้องมันสองเดือนเต็ม ซุ่มเบิ่งพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ปีนี้คือสิไข่ดอกเนาะพี่น้องเนาะอืม เห็นบ่ เบิ่งใต้โคนเหงาเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยปีนี้ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งทั่วสวนเลยพี่น้องเอ้ย มันง่ายว่านปุ๋ยไปเมื่อวัดเอ้ยหมื่นหมื่นพี่น้องหมื่นขออภัย เห็นป่ะพี่น้อง ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย บ้านง่ายใส่สูตร สิบหกแปดแปดผสมกับไอ้ยูเรียพี่น้องเอ้ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อืมพี่น้องเอ้ยเขียวฉ่ำเลยพี่น้องไปเหลือเมาๆเลย เดี๋ยวบ้านง่ายใส่เบิ้งไอ้ โคนเงาพี่น้อง เห็นบ่ เฮ้ยมันบ่เห็นปานใดเนาะกลางเว้นพี่น้องมันแดดเห็นเนาะ เบิ่งนิ้วบ่าวดงใหญ่พี่น้อง ใหญ่กว่านิ้วชี้บ่าวดงใหญ่แล้วพี่น้องเลยสองเดือนเต็มเลย งวดนี้มาเต็มพี่น้องเห็นบ่ เห็นเนาะพี่น้อง เขียวฉ่ำเลยพี่น้องเลย อืม บ่ได้โค่นกกม่วงกกนี้ออกเนาะพี่น้องเนาะปีหน้าก่อน เบิ่งว่าก้นปีนี้ว่ามันสิได้มาแนวใด อืม ไม่ใหญ่พี่น้องเลยมันสองเดือนคลิปนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าชมคลิปต่อไปพี่น้องเลย คลิปต่อ คลิปต่อไปก็บ่าวดงใหญ่ทุนละ อีก อีกสิบห้ามื้อพี่น้องเอ้ย อีกครึ่งเดือนนะบ่าวดงใหญ่สิมา สิมาฉีดปุ๋ยไอ้กับน้ำมักพี่น้อง ฉีดปุ๋ยเอ็นยังก็เหรอ เศร้าหาหาหาพี่น้องเอ้ยผสมยูเรียจักหน่อยหน่อยน้องเนาะ บำรุงต้นบำรุงใบซะก่อนพุ่นละสี่เดือนไปแล้วพี่น้องเอ้ยสามสี่เดือนหมดแล้วบ่าวดงใหญ่จากสิมาอันใส่ปุ๋ยเอ้ยมาฉีดปุ๋ยเอ็นยังก็เหรอ ศูนย์ ศูนย์เป็นหยังก็ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ พี่น้องเอ้ยสูตรปุ๋ยหยังสูตรเขาว่าระเบิดหัวบ่าวดงใหญ่สิลองเฮ็ดเบิ่งความสิได้หัวบ่ อืมนี่เลยพี่น้อง บ่าวดงใหญ่ซื้อมาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยสองสูตรบ่าวดงใหญ่ กับฝนบ่ดีก็ใช้สูตรนั้น ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ พี่น้องเอ้ยอืม บ่าวดงใหญ่สิใช้ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ มาก่อนว่ามันสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยอืม พี่น้องมาเต็มปีนี้พี่น้องปีกายนี่มีแต่หญ้าปีนี้คืออยู่ คือเป็นสามเท่าไปแล้วพี่น้องเอ้ยปีกายนี่ จังไดบ่ปีกายนี่อ่ะไปละคลิปนี้เว้าหลายยาวนะพี่น้องเนาะโชคดีสุขูสุขคนนะพี่น้องเด้อเงินทองไหลมาเทมาพี่น้องเอ้ยไปละบัดนี้บ๊ายบาย